สวัสดีค่ะธรรมดากกอกนะคะ อันนี้คือ มี
เอาตัวตัง
ระหว่าง
โอเคเลยครับ
พักเครื่องนะคะ
โอเคเลยครับผม
จอดปั๊มน้ำมันนะคะ มี FC มาขอถ่ายรูปนะคะ กับลุงนะคะ
ขอบพระคุณครับ อยู่ไทยน้องไว้อยู่นี่บ่
พี่ครับตอนไหนนี่พี่ครับตอนไหน
ครับมือแรงแล้ว
นี่นะคะ เอ้าลงรถแล้วบ่ลุง ลงรถแล้วบ่ ลงรถแล้วบ่
เมื่อกี้จบแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้จบแล้ว
ปล่อยมาบ่ท่าน
ครับครับครับ
ขึ้นรถค่ะขึ้นรถนะคะ
แอนยังไม่มาเลย
พร้อมค่ะ
มาสิ
ป้าต้องเพียรบอกว่ารออยู่เด้อที่ปั๊มน้ำมันที่เดิมแอนโอเคค่ะ เนี่ยค่ะขอบคุณป้าต้องเพียรนะคะ จากตอนนี้ก็หาอะไรรองท้องกันก่อน
ตายังไม่ได้กินข้าวเช้าบ่
ปังขนมเปิง
ก็กินไม่มากกินบ้านภาษา
อ๋อกินสองสามคำเนาะ ก็รีบ
ขอบคุณมากค่ะป้าขอบคุณมากจ้ะ
นั่งอยู่บนรถนะคะ ต่างคนก็ซื้อขนมมากินรองท้องก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพม ลูกชายไปโรงเรียนบ่น้องแพม เดี๋ยวนี้นั้นลูกชายไปโรงเรียนได้แล้วบ่
ยาย
อ๋อ
ปีหน้าเดือนพฤษภา
อ๋อเฮ้ยเข้ามาฮอด อีก1 เดือน เพราะยายเดือนนี้เนาะ
มองบ่อยๆเพราะสายตาพาไป
เออแม่ แม่เจ้าของเป็นเพลงยังไม่จำเลย
โอ้ยมันนาน
เจ้าจำได้บอกตอนอันสาวติงแต่งงานนะค่อยขึ้นไปเต้นกับลุงอ่ะ
พระเจ้าเป็นนักเต้นอยู่แล้ว
สมัยนั้นยังไม่มีใครทำยูทูบเลยสมัยนั้นก็ยังไม่มี
ลอง
สวัสดีค่ะ
ลองม้วนอยู่บ่ยาย
ฮะ
ตอนนั้นเคยลองม้วนบ่
มวน กับบัวลอยนะคอยมากันแท้ เราร้องนะ
กับเพลงอย่างนั้นว่า
เขายังว่าเจ้าผีบ้าอยู่ในสมัยนั้นนะ
นัว นัว นัว
โอ้ย
คนมักม้วนว่าพี่บ้าเนาะ
เออแล้วแต่ว่าแล้วคอยมักมวน
หัวเต็ม
ไปเกี่ยวข้าวกันร้อง
หัวลุงค่ะ
คอยมักแท้ลุงพลร้องบัวลอยเป็นเพื่อนคอ ทำไมจากว่าเร็วเกินไปคนว่าโอ้โห สะดุ้งฮอนสังกะสีค่ะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยบอกประลอง
โอ้สมัยนั้นเพิ่งได้
อ๋อเนาะ
เออไม่ได้มีแม่นเลยว่าเอาเฮ้ยเรื่องจริง
เออ
มาฮอดเฮือนก็ยังทะลุงทะลุงอยู่เสียงดังแล้วสมัยก่อนเนาะ
ไม่เห็นคุณพี่ลาวันไม่ไปเหรอคะ อ๋อน่าจะนั่งรถของ
เครื่องเสียงนะ โอ้ยเฉพาะเฮือนยาย
พี่อนุวัฒน์หรือเปล่าคะ
วิทยุ
ตาชานั่งตรงไหนคะตาชานั่งตรงไหนคะ
เฉพาะเฮือนยายรองเลยเป๊ะมีเครื่องเสียงเปิดจนฮอดตีหนึ่ง
นี่ค่ะ ค่ะ
ตอนพุ่งลงไปนะ
โอ้ยผู้ใดมาด่าที่ได้สมัยก่อนเดี๋ยวนี้จะว่าบ่ได้ก็
ตากำลังกินขนมอยู่กินนมกินขนมอยู่
กินขนมกินนม
เอาห้องประชุม
แอนเอาอันเอาขากองสั้นมาและใส่หมองหันละพอดีโลดเลยเนาะ
นะคะ
คักแท้
แค่เสียงลุงพลสมัยก่อนสุดยอด
สะอาด
หนูเว
มีคน
ล
ลาหนูลุยภาคสนาม
อยจะเพื่อนยากทำไม
หนูจะไม่แบกกล้องใหญ่
เอาก็ถามลุงว่า
จากเร็วเกินไป
ลุ
เออ
งจัด
หัวลอยไปอยู่ที่ไหน
ยัด
ลุงวาง
เคยรู้บ้างไหมดอกเพชรกามดาว
ลุงวาง ลุงวาง ขยับไปตรงนั้น
เออเรื่องจริง
เธอบัวลอ
โอเค
ย
โอเคอ่ะทุกคนเห็นแล้วค่ะ
บัวลอยว่าบัตรสุดท้ายโอ้โหสุดยอด ค่อยนี่เป็นคนมา
บัวลอยก็เป็นชายหนุ่มตาเลลากลมเดินเดินดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจลำฟ้าดังสมยาบัวลอย
โอ้โห
เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว
บัวลอยก็มานะคะ FC ทุกคน
เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหย
โอ้เสียงดีมากเลยลุง
เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหาอยู่ยามารักษาบรรเทา
เย่เย่
บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารเพ
เฮ้ย
ว้าว
กองเพการยังดีหนึ่งประเภทสอง
ว่า
นี่
อืม
อาสารักใช้ชาติพี่น้องหัวใจครับพองกล้าหาญอดทน
ไอ้ครับ หาร
เป็นคนหนักเอาเบาสู้
เย่เย่
อุตสาห์มานะทอมตน
เย่เย่
เย่เย่
ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนรวมแต่ทุกสุขไม่สนใจ
เย่เย่เอา
แต่เรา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 แต่เรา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 
สมัยนั้นยังไม่มีใครเลยพ่อนี่เลยชอบเต้น
ลุงร้อง
วันหนึ่งมีเสียงเปิ้นคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปลผ้าใบ
จับป้าจำลองเต้นเด้อตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็ยังเต้นอยู่นี่
แต่ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยังวันนี้แสงตะเกียงเรบเรที่บ้านไร่ปลายดอย ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้าปกคุม
โอ้สุดยอด ต่อต่อต่อ หรือจะว่า
เงียบ
ไม่สมประกอบและ
ได้ลืมเนื้อนะ
หรือลืมเนื้อ
บางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นนังคนชื่อบัวลอย
ว่าคนชื่อบัว
ตอนนี้คอรัสนะฮะ
โลก นี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้ไม่สักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นนังคนชื่อบัวลอ
ลอย
ย บัวลอย
เสียงเจ้าต้องเอาแบบนี้ลุง เสียงเจ้าแบบนี้เลย
ไม่
โอ้
ไม่
ตายังไม่ทันตายังกินน้ำอยู่
ถึงตอนคอรัสเราก็ช่วยดิ
ขออีกเพลงหนึ่ง
ตายังกินน้ำกินนมอยู่
ขออีกเพลงหนึ่งไปลงทะเลหน่อย
อ้าวลงทะเลแล้วทีนี้
ไปจับไป
ลมทะเลพัด
โอ
เออ
เรื่องราวทะเล
้สุดยอดสุดยอด
เออ
ลมทะเลอยู่ใกล้ๆชายฝั่ง
มา
โลกทะเลเคยมีปะการัง
ชอบมากเลย
ข้างหลังแล้วก็คึกคัก
แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน
เพลงนี้เพราะ
ลมทะเลให้ลมเป็นทะเล
ลงไปลงไปม้วนแท้
ลืมเนื้อลืมเนื้อ
เนื้อ
เนื้อ
ป้าแตนเอาเนื้อให้
ครับขอเนื้อ
เอ้ยลืม
หน่อย
ค่ะ
เนื้อ
ขอเนื้อห้ามเอาน้ำ
ขอแต่เนื้อขอแต่เนื้อ
ลงทะเล
ลองมาได้ยายเลย
ไปทะเล
ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิ ต
ทะเล
และ
ก็มีหัวใจ
ก็มีหัวใจ
ไปเที่ยวอาโกโก้
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
กันไหม ไปดำดูของดำดำ
ไป โอบะ
เออ
หากินอยู่ชอบไปกินโกโก้ ชวนไปกินอันนั้นบอกลูกชิ้นบอกป้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
ต้องเอาอิเล็กโทรนมาลองเนาะยายเนาะ
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเคค่ะนี่ก็เป็นม้วนๆนะคะและแล้ว
กดกระดิ่งกดติดตามให้
บัวลอยก็มานะคะในรถ
แม่ดากกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คุณนะคะ คลิปแล้ว